ว่าไงครับทุกคน ใครที่ใกล้จะสอบกลางภาคแล้วมาทางนี้เลย ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทบทวนวิชาวิทยาศาสตร์ป .5 กันแบบเน้นๆ เจาะลึกข้อที่น่าจะออกสอบ รับรองเลยว่าดูจบคลิปนี้พร้อมลุยในห้องสอบแน่นอน
เอาละคำถามแรกเลย ตอนนี้พร้อมกันแค่ไหนแล้วครับ ไม่ว่าจะรู้สึกว่า โอ้โห พร้อมมาก หรือว่ายังไม่ค่อยเลย ไม่เป็นไรนะ เพราะหลังจากนี้ทุกคนจะรู้สึกพร้อมแบบเต็มร้อยแน่นอน
เราจะมาลุยกัน 3 เรื่องหลักๆ ที่บอกเลยว่าเจอในข้อสอบแน่ๆ ครับ ก็คือเรื่องของแรงลัพธ์ แรงเสียดทาน แล้วก็เรื่องของเสียง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย แรงลัพธ์ เรื่องนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ของมันนะ เรื่องอื่นๆที่ตามมาจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แรงลัพธ์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นผลสรุปสุดท้ายอะครับ ว่าพอมีแรงหลายหลายแรงมากระทำกับของชิ้นเดียวกัน สุดท้ายแล้วของชิ้นนั้นมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน แล้วก็จะเคลื่อนที่ด้วยแรงเท่าไหร่ ก็แค่นั้นเลย เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าแรงมันไม่ได้ไปทางเดียวกันล่ะ สมมติมีคนหนึ่งผลักไปทางซ้าย อีกคนนึงผลักไปทางขวา อารมณ์เหมือนเล่นชักเย่อกันเลย แบบนี้เราจะคิดยังไงดี อ่ะ ลองไปดูตัวอย่างกันครับ มาดูโจทย์ข้อนี้กันเลย ในรูปเนี่ยมีแรง F1 ขนาด 9 นิวตัน ผลักไปทางซ้าย แล้วก็มีแรง F2 ขนาด 25 นิวตัน ผลักไปทางขวา เห็นชัดๆเลยว่าออกแรงสวนทางกันอยู่
และนี่ก็คือกฎข้อแรกที่ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ ถ้าแรงมันมาคนละทิศคนละทางกัน ให้เอาแรงที่เยอะกว่าตั้ง แล้วลบด้วยแรงที่น้อยกว่า ในข้อนี้ก็คือเอา 25 มาลบกับ 9 คำตอบก็คือ 16 นิวตันนั่นเองครับ
แล้วคำถามต่อมาคือ กล่องจะเลื่อนไปทางไหนล่ะ หลักการง่ายมากๆครับ ทีมไหนออกแรงเยอะกว่า ทีมนั้นก็ชนะไปเลย ซึ่งข้อนี้ 25 นิวตันมันเยอะกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางทิศ B หรือทางขวานั่นเองครับผม
โอเค มาลองดูโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง จากภาพนี้ ถ้าเราอยากจะให้กล่องมันหยุดนิ่งๆ ไม่ขยับไปไหนเลย ทั้งๆที่มีแรง A กับแรง B ช่วยกันดึงไปทางซ้ายอยู่เนี่ย เราต้องทำยังไง
วิธีคิดนะ ง่ายมาก การที่ของจะหยุดนิ่งได้เนี่ย มันก็เหมือนกับการเล่นชักเย่อแล้วผลออกมาเสมอกันเป๊ะๆ แปลว่าแรงทั้งหมดที่ไปทางซ้าย จะต้องเท่ากับแรงทั้งหมดที่ไปทางขวาพอดี อ่ะ งั้นเรามารวมพลังของทีมฝั่งซ้ายกันก่อนเลย
ทีมซ้ายมีแรง A 2 นิวตัน กับแรง B 8 นิวตัน รวมพลังกันก็ได้ 10 นิวตัน ดังนั้นแรง C ที่อยู่ทีมขวาคนเดียวเนี่ย ก็ต้องออกแรงให้เท่ากันเป๊ะๆ คือ 10 นิวตันเหมือนกัน เพื่อให้ผลมันเจ๊กันไงครับ กล่องจะได้ไม่ขยับไปไหน คำตอบก็คือ 10 นิวตันนั่นเอง ยอดเยี่ยมมากครับ ไปต่อกันที่เรื่องที่ 2 เลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของแรงเสียดทาน แรงชนิดนี้เนี่ยเราเจอมันอยู่ทุกวันเลยนะ แต่บางทีเราก็อยากให้มันมีเยอะๆ แต่บางทีเราก็อยากให้มันมีน้อยๆ มันเป็นยังไง ไปดูกันครับ แรงเสียดทาน ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะ มันคือแรงที่คอยจะเบรก คอยต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ มันจะเกิดขึ้นตรงบริเวณที่ผิวของของสองอย่างมันมาสัมผัสกัน มาเสียดสีกันนั่นเอง อย่างเช่น ดอกยางรถยนต์ หรือว่าปุ่มที่พื้นรองเท้าสตั๊ด อันนี้คือตัวอย่างของการเพิ่มแรงเสียดทาน เพื่อให้มันยึดเกาะกับพื้นได้ดีขึ้น จะได้ไม่ลื่นล้มไงครับ แต่ในทางกลับกัน การหยอดน้ำมันหล่อลื่นตามเครื่องจักร อันนี้คือเราต้องการลดแรงเสียดทาน เพื่อให้ชิ้นส่วนต่างๆ มันเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น คล่องขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราลองมาคำนวณกันดูบ้างดีกว่า จากในรูปเนี่ย มีคนกำลังออกแรงผลักรถยนต์อยู่ โอ้โห ออกแรงเยอะมาก 540 นิวตัน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนที่คอยต้านเอาไว้อยู่อีก 110 นิวตัน และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยจำไว้ให้ดีนะครับว่า แรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงที่ดื้อมากๆ มันจะคอยต้านไปในทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เอาแรงผลักของเราคือ 540 ไปลบกับไอ้เจ้าแรงดื้อนี่คือ 110 ก็จะเหลือแรงที่ทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจริง ๆ คือ 430 นิวตันครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาไขความลับของเสียงกัน ซึ่งเป็นความลับที่พอรู้แล้วทุกคนต้องร้องอ๋อเลย เพราะมันเป็นหลักการง่าย ๆ ที่เราเจออยู่ทุกวันเลยครับ ลองดูภาพนี้กันนะครับ เรามีแหล่งกำเนิดเสียง สมมุติว่าเป็นลำโพงละกัน ตั้งอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มีคนนั่งล้อมอยู่ 4 คน ก็คือ A B C แล้วก็ D ซึ่งแต่ละคนเนี่ยนั่งห่างจากลำโพงไม่เท่ากัน คำถามก็คือ คิดว่าใครใน 4 คนนี้ จะได้ยินเสียงจากลำโพงดังที่สุดครับ ลองสังเกตตำแหน่งของแต่ละคนดีๆ นะ ถูกต้องครับ คนที่จะได้ยินเสียงดังที่สุดก็คือ B เพราะว่าความลับของเสียงมันง่ายแค่นี้เลยจริง ๆ ครับ หลักการของมันก็คือ ยิ่งเราอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นเท่านั้น ง่ายๆ แบบนี้เลย เอาละครับ ครบทั้ง 3 เรื่องแล้ว ก่อนจะไปลุยข้อสอบกันจริง ๆ เรามาทบทวนกฎเหล็ก หรือว่าหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้แม่นๆ กันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าครับ นี่คือ 3 กฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ 1. แรงลัพธ์ ถ้าไปทางเดียวกัน ก็เอามาบวกกัน ช่วยๆกันไป แต่ถ้าไปคนละทางสวนกัน ให้เอามาลบ 2. แรงเสียดทานจำไว้เลยว่ามันเป็นแรงสายสวนจะอยู่ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เสมอ และสุดท้าย เรื่องเสียง ง่ายสุดๆ ยิ่งใกล้ยิ่งดังจำแค่นี้ได้ก็ทำข้อสอบได้เยอะแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทบทวนครบทั้ง 3 เรื่องแล้ว ตอนนี้น่าจะรู้สึกมั่นใจ พร้อมลุยข้อสอบกันเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะทำได้แน่นอน แล้วอย่าลืมลองสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวดูนะครับ วิทยาศาสตร์สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย